ฮอเก้มาตินคว้าชัย สปรินต์ เรซ ขณะที่รูปหล่อพลาดไปนิดนึงแต่จบอันดับที่ สอง สวัสดีกับ MotoGP นะครับจบไปแล้วการแข่งขัน MotoGP สปรินต์ เรซ นะเพิ่งจบไปเมื่อกี้เองนะฮะต้องบอกว่าสนุกเลยนะสำหรับ MARC มาเกสนะครับไล่ตะปบมาทีละคันทีละคันฮะสนามนี้ดูแล้วจะเข้าทางเข้ามือกับ MARC มาเกสมากเลยนะครับขณะที่อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับนั่นก็คือดูแล้วก็ตกใจเลยนะสำหรับ มาโคเบนเซกชีนะฮะที่ไปชนท้ายแบรดบินเดอร์ผมเห็นเขาไถลไปในกรวดเนี่ยนอนนิ่งเลยอันนี้คือแบบตกใจมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อข่าวกัน อันดับแรกเลยนะครับมาดู grid start กันก่อนนะครับถ่ายรูปมาในทีวีที่เขาถ่ายทอดสดมาแบบนี้ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะฮะ ใน grid start อันดับแรกเลยนะอันดับหนึ่งก็เป็นฮอเกมาตินอันดับสอง MARC มาเกสอันดับสามมาวริกวินยาเลสอันดับสี่มาโคเบนเซกชีและอันดับห้าก็คือฟรานซิโกบันยาย่านั่นเอง พอสัญญาณไฟแดงดับลงเนี่ยแน่นอนครับฮอเกมาตินออกสตาร์ทมาเป็นที่หนึ่งแล้วก็ออกสตาร์ทมาดีด้วยตามมาด้วยรูปหล่อ MARC มาเกสนะครับต้องบอกว่า MARC มาเกสเที่ยวนี้กับสนามนี้เนี่ยออกสตาร์ทได้ดีตามติดฮอเก้มาตินมาเลย นี่ก็เป็นจังหวะที่ออกตัวมาแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเข้าโค้งขวาเป็นโค้งแรกนะฮะสังเกตดู MARC มาเกสนะครับอยู่คันที่สองต้องบอกว่า MARC มาเกสเนี่ย พลาดไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะคือโค้งแรกโค้งขวาเนี่ยมาเร็วเกินเลยทำให้ MARC มาเกสนะครับหลุดออกจาก red line ไปไปอยู่ทางโค้งด้านนอกนะครับเราจะเห็นได้จากรูปนี้นะจะมีรถอยู่คันเดียวที่อยู่ทางด้านนอกคนอื่นเนี่ยอยู่ทาง red line ด้านในหมดเลยทำให้ MARC มาเกสที่อยู่อันดับที่สองเนี่ยตกลงมาอยู่อันดับที่แปดเลยทำให้มาโคเบนเซ็กซี่นะครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สองแทนขณะที่มาเวริกวินยาเลสเนี่ยอยู่ที่สามมันยาย่าอยู่ที่สี่แบดมินเดอร์อยู่ที่ห้าเอเนียบาสเตนินี่นะครับอยู่ที่หกแล้วก็ฟังโกโมบิดิลี่อยู่ที่เจ็ดส่วน MARC มาเกสเนี่ยอยู่ที่แปดและอันดับที่เก้าก็เป็นน้องเขานะครับอเล็กซ์มาเกสนั่นเองก็ดูได้จากแถบบาร์แนวตั้งทางด้านซ้ายมือของคุณผู้ชมนะ ส่วนไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ตรงที่ MARC มาเกสเนี่ยตกลงไปอยู่อันดับที่แปดซึ่งถ้าเกิดใครได้ดูสดนะฮะคุณจะรู้ว่ามันมันแค่ไหนสำหรับการขับขี่ของ MARC มาเกส เขาไล่ตะปบไปทีละคันนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเนียบาสเตเนนี่ฟรังโกโมบิเดลี่รวมไปถึงเปโกบัญญาย่าด้วยจากอันดับที่แปดเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับที่สองฮะต้องบอกว่าสนามนี้ MARC มาเกสนี่บิดเข้ามือเข้าไม้ดีเหลือเกินนะครับฝีมือนี้ไม่ธรรมดานะเพราะว่าที่สนามนี้นะครับฟิลิปไอแลนด์เนี่ย มีโค้งขวาอยู่ห้าโค้งแล้วก็มีโค้งซ้ายอยู่เจ็ดโค้งซึ่งโค้งซ้ายเนี่ย MARC มาเกสชอบมากที่สุด ส่วนนี้ก็เป็นรูปก่อนเหตุการณ์อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่มาโคเบนเซ็กชี่เนี่ยไปชนท้ายกับมาวริกวินยาเลสแต่ในตอนต้นคลิปเนี่ยผมพูดผิดไปนะผมพูดไปเป็นแบรดมินเดอร์ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่จริงเป็นมาวริกวินยาเลสโดนชนท้าย ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับถ้าเกิดใครได้ดูถ่ายทอดสดอยู่นะฮะหัวใจจะลงไปที่ตะตุ่มเลยนะครับเพราะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงอยู่เหมือนกันนะขณะที่มาโคเบนเซ็กชี่คนชนท้ายเขาเนี่ย ไถลลงไปพื้นกรวดนะครับแล้วก็ไปนอนแน่นิ่งนั่นแหละไอตอนนั้นแหละที่ผมเห็นก็รู้สึกว่าตกใจอยู่เหมือนกันโหนิ่งไปเลย แต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่นะที่มาโคเบนเซชชีเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งบนเปหาม ซึ่งก็ในรูปนี้นะอย่างที่เห็น ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะฮะที่มันมีความเสี่ยงแล้วก็มีความอันตรายมากๆเลยนะครับสำหรับ MotoGP ส่วนฮอร์เก้มาตินนะครับนับตั้งแต่ออกสตาร์ทมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็นำโด่งออกมาคนเดียวเลยนะฮะโดยไม่เหลียวหลังมาดูเพื่อนร่วมทีมบ้างเลยหรือว่าคู่แข่งเลยนะครับ ซึ่งเขานี่คือแบบฝีมือใน สปรินต์ เรซ นี่โอเคมากๆเลยนะฮะส่วน MARC มาเกสนะครับแน่นอนฮะเขาไล่จากอันดับที่ แปด ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สอง ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ทว่าระยะห่างระหว่างตัวเขากับฮอร์เก้มาตินนั้นมันมีค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับเลยทำให้ในรอบ สปรินต์ เรซ นี้ฮอร์เก้มาตินนะฮะคว้าชัยไปได้ส่วน MARC มาเกสเนี่ยได้เป็นอันดับที่ สอง ส่วนอันดับที่ สามนะครับตกเป็นของเอเนียบาสเตเนนีแล้วก็เปโดคอสตานะครับก็ล้มลงไปอีกแล้วนะครับไม่จบการแข่งขันในรอบ สปรินต์ เรซ เหมือนกันนะฮะสรุปผลการแข่งขัน สปรินต์ เรซ นะครับวันเสาร์เมื่อเช้านี้นะครับอันดับที่ หนึ่ง ตกเป็นของมาติน อันดับที่ สอง MARC มาเกสอันดับที่ สาม เอเนียบาสเตเนนีอันดับที่ สี่ ฟรานชิโกบัญญายาและอันดับที่ ห้า ฟาบิโอดิจานอันโตนิโอนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในรอบ สปรินต์ เรซ เมื่อเช้าเนี้ยเสียดายอยู่อย่างหนึ่งเสียดาย MARC มาเกสไม่น่าไปพลาดที่โค้งแรกเลยนะคือเขาล้นออกไปเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ล้นออกไปเนี่ยเราเนี่ยอาจจะได้เห็นนะครับ MARC มาเกสไปไขว้สู้กับฮอร์เก้มาตินนะซึ่งก็เป็นการแย่งชิงอันดับที่หนึ่งนะฮะผมว่านั่นแหละน่าจะสนุก แต่ได้เห็น MARC มาเกสนะครับเขาไล่จากอันดับที่แปดเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่ สอง เหมือนเดิมได้เนี่ยก็โอเคเลยนะผมว่าคุ้มแล้ว เพราะว่าเราได้เห็นฝีมือของ MARC มาเกสนะครับในการเก็บตะปบไปทีละคันนะฮะซึ่งก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะสำหรับฝีมือของ MARC มาเกสในสนามนี้นะครับก็เข้ามือเขาแหละ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ในวันแข่งขันจริงนะฮะว่าการแข่งขันจะจบออกมาเป็นแบบไหนใครจะชนะใครจะได้ที่หนึ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ